สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ObrovePaw นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนเล่น Thresh กันนะครับ มันมาตั้งนานแล้วแหละ แต่ยังไม่ได้รีวิวสอนเล่นกันเลยนะ มีคลิป Thresh ลงไปแล้วแหละ ไม่รู้ลงก่อนลงหลังอะแต่ Thresh นะครับจะเป็น support แล้วก็เป็นแทงนะ ซึ่งหน้าตาเปลี่ยนไปจาก PC นะ เป็นแบบนี้แทนหล่อขึ้น โดยที่เป็น support ที่มี cc หนานะ แล้วก็มีเกราะเพิ่มขึ้นมาตามวิญญาณ ได้พลังเวทตามวิญญาณนะ มี cc โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดู skill กัน ไอเทมของ Thresh โดยที่ไอเทมของ Thresh นะครับ ก็เหมือนกับที่เขาให้มาก็ดีนะ เพราะว่ามันเป็น tank sup เพราะฉะนั้นก็ต้องออกที่มันเป็นไอเทม sup ของแทงนะ ก็คือต้องออก 2 อันนี้ แล้วที่เหลือก็ออกเป็นแทงนะ ถ้า damage เยอะก็ออกเกราะเยอะ ถ้าเวทเยอะก็ออกต้านเวทไปนะ รองเท้านะครับ ก็เอาเป็นลด cooldown นะ ลด cooldown อันนี้ดิลด cooldown แล้วก็เป็น Locket ก็ได้นะ หรือว่าจะเป็น Redemption ได้เหมือนกัน หรือว่าจะเอาแบบถึกๆแทงให้เพื่อนก็ Stone Plate นะ แบบยืนด้านหน้าให้เพื่อนนะ rune นะครับจะใช้เป็น Front of Line นะ เพราะว่าเราให้เพื่อนนะ แล้วก็มี CC พอเรา CC ใส่เป้าหมาย เรามีเพื่อนทำความเสียหายเนี่ย มันจะทำให้เราได้ heal นะ rune ที่ดีสำหรับ Thresh เลย เพราะว่า CC เขา มีถึง 2 skill แล้วก็มี slow มีเกราะอะไรให้เพื่อนด้วยนะ rune ก็ตามนี้นะ แล้วก็เอา Exhaust ไปนะ ช่วยลดความเสียหายได้ โดยที่ Thresh มีอีกสายหนึ่งก็คือคริหม้อแตกนะ อันนี้เคยลองไปเล่นแล้ว แต่ว่าก็ยัง เล่นยากอยู่นะสำหรับ Thresh เพราะมันตีใกล้ไปหน่อย แล้วก็ damage ก็แค่พอๆกับ AD เองนะ แต่ว่ามันก็เล่นเอาหนุกๆได้นะ เพราะว่ามันมี skill 3เนี่ยทำให้ช่วยให้ Thresh ตีปกติรุนแรงขึ้นนะ เดี๋ยวเราไปดูในห้องฝึกนะว่ามี skill อะไรของ Thresh เป็นยังไงนะ เอาละเดี๋ยวเรามาดู skill ของ Thresh กันนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่ Passive นะ ว่า Passive มันคือการเก็บวิญญาณนั่นเอง โดยที่สามารถเก็บได้จาก สิ่งมีชีวิตที่ตายนะ ไม่ว่าจะ creep ป่าหรือว่าแชมเปี้ยนนะ โดยที่แต่ละวิญญาณนะจะมอบเกราะ 1.5 หน่วย แล้วก็พลังเวท 1.5 หน่วยนะ ที่มี วิญญาณตกแน่ๆก็คือ creep รถถังนะ ซึ่งไม่มีชุดนี้เดี๋ยวเอามาให้ดูนะ นี่แต่ละอันนะจะมีดวงวิญญาณตกบ้างไม่ตกบ้างนะ แต่ว่าถ้าเป็นแชมเปี้ยนนะ แต่ว่าถ้าเป็นแชมเปี้ยนกับรถถังอ่ะมันจะได้แน่นอนนะ นี่เห็นปะอันนี้แน่นอนอ๋อจะตาย เกือบแตก creep ตัวใหญ่ แล้วก็แชมเปี้ยนเนี่ยมันจะได้วิญญาณแน่นอนนะโอเคนี่เมื่อ นี่ถ้าเราเก็บวิญญาณได้10ดวงใช่ไหมเนี่ย มันก็จะได้พลังเวท15นะ แล้วก็ได้เกราะ15นะ นี่ก็คือ passive ของ Thresh นะ ต่อไป skill 1นะ ก็คือการเขวี้ยงตะขอไปนะ แล้วก็โดนศัตรูมันจะลากศัตรูกลับเข้ามานะ และ Thresh สามารถกดใช้ได้อีกครั้งนะ เพื่อที่จะพุ่งไปหาศัตรูที่เราเกี่ยวนะ แล้วก็ถ้าเราปาโดนนะแชมเปี้ยนนะ จาก 12 วิเห็นปะ อันนี้มันจะลดลงนะ แต่ว่าถ้าปาไม่โดนนะ มันจะไม่ลดนะ โดยลดมันลดที่ 3 วินะครับ โอ้ skill ที่ 2 ของ Thresh นะครับ นั่นก็คือปาตะเกียงไปนะ สร้างโล่ให้กับคนที่อยู่ในตะเกียงนะ และเมื่อโล่กลับมาหา Thresh โดยวิธีการที่เพื่อนกดหรือว่าเราออกจากวงอย่างนี้นะ มันจะทำให้ Thresh ได้รับเกราะด้วยนะ โดยที่เพื่อนสามารถกดที่จะกลับมาหาเราอ่ะ มันจะเป็นปุ่มตีคีบป่านะ อันนี้มันจะทำให้ กดตะเกียงแล้วมันเพื่อนกลับมาหา Thresh ได้นั่นเอง ต่อไป skill ที่ 3 นั่นก็คือ Flay นะ ซึ่งมี 2 อย่างนะ นั่นก็คือเก็บหลอดแดงเห็นปะที่มันขึ้นมาเมื่อกี้ทำให้การโจมตีครั้งถัดไปของ Thresh เนี่ยสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น และก็แรงเพิ่มขึ้นตามวิญญาณที่เราเก็บด้วยนะ เช่นมีหลอดเหลืองเท่านี้มันก็จะสร้างความเสียหายเวทเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะ แต่ว่าจะน้อยกว่าหลอดเต็มนั่นเอง แล้วทุกครั้งที่ตีมันก็สร้างความเสียหายเวทอยู่ตลอดนะ เพราะว่าเห็นปะหลอดเหลืองขึ้นมานิดนึง และ skill กดใช้ของ skill 3นะก็คือการตวัดตามทิศทางนะ ถ้ากดเฉยๆอ่ะมันจะ ถ้าเรากดเฉยๆมันจะกวาดเข้าหาเรานะ แต่ว่า เราสามารถเลือกได้นะ กวาดออกไปหรือว่ากวาดเข้ามาก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเรากดแบบกดปกติแบบเฉยๆมันจะกวาดเข้ามานะ ไม่ว่าเราจะหันหน้าไปทางไหน มันก็จะกวาดเข้าไปหาเรานะ เพราะฉะนั้นเวลาเราอยากปัดออกไปเนี่ยเราก็ต้องลากนะ และ skill สุดท้ายนั่นคือ The Box นะ Thresh จะทำการสร้างกำแพงห้าเหลี่ยมมานะ ถ้าศัตรูโดนมันจะ slow แล้วก็สร้างความเสียหายเวท และนี่ก็คือ skill ทั้งหมดของ Thresh นะครับ เทคนิคและก็ combo ของ Thresh นะก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ เพราะว่ามันเป็นตัว support ที่เน้น สร้างจังหวะให้เพื่อนนะ เทคนิคของ Thresh ก็มีการใช้ skill 1คู่กับแฟลชได้นะ โดยที่มันจะทิศทางเดิมนะ แต่ว่าจะระยะตามแฟลชที่เราเพิ่มขึ้นไปนะ มันก็จะปาไปทิศทางเดิมนะ แต่ว่าเปลี่ยนที่ ปิ้ว ปึ๊บ และ skill 2ของ Thresh นี่ก็คือปาสามารถปาให้เพื่อนเข้ามาบวกก็ได้นะ หรือว่าช่วยเพื่อนที่จะหนีจากเขาก็ได้เหมือนกัน skill 3ก็อย่างที่บอกนะ ถ้ากดใช้ธรรมดานะ มันจะกวาดเข้าหาตัวเรานะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากกวาดออกก็ต้องลากเอานะ โดย skill 3นี่มันใช้คู่กับแฟลชไม่ได้นะ มันจะกวาดเสร็จแล้วค่อยแฟลชนะ นี่ ulti ก็ใช้คู่กับแฟลชไม่ได้นะ แต่ว่าเราสามารถใช้ skill 2เนี่ยผลักศัตรูเพื่อที่จะมาชนกำแพงของ ulti ได้นะ combo ของ Thresh นะครับ ก็คือการปาให้โดนก่อนนะอย่างแรก ตัวสำคัญของอีกฝ่ายใช่ไหม แล้วก็ครอบด้วย The Box แล้วก็ตวัดให้เขาโดนกำแพงหนึ่งครั้ง อันนี้แหละ combo ของ Thresh โดยที่ถ้าเราอยากเอาตัวตีใกล้ของเราไปบวกด้วยก็ปาอันนี้ไว้ที่เพื่อนนะ แล้วก็ปา skill หนึ่งให้โดนบวก ulti แล้วก็สวัสดนะ และถ้าเพื่อนกดตะเกียงก็จะมาหาเราเพื่อที่จะตบตัวสำคัญของเขานะ โดยตะเกียงของ Thresh เนี่ยไม่ค่อยมีคนกดนะแบบบางครั้งปาไปเพื่อนแฟดออกไอ้บ้าเอ้ยอุตส่าห์ปาตะเกียงเข้าไปแต่เพื่อนดันแฟดออก จากนั้น บ้าบอที่สุดเข้าใจไหมไม่โดนกำแพงปะนี่แน่ และนี่ก็คือ Thresh นะครับ แต่หน้าที่ของ Thresh ก็คือการ save ตัว damage ของเรานะ ไม่ว่าจะ CC ใส่ตัวที่จะเข้ามา ผลักเขาออกใส่โล่ให้รักเพื่อนเรากาง The Box ให้เขาเดินช้า อันนี้คือหน้าที่ของ Thresh นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปฝึกนะสำหรับการปา skill หนึ่งนะ เพราะมันเป็นสิ่งที่ยากที่สุดเลย แล้วมันจะเดาทิศทางได้ง่ายมาก เพราะว่า ถ้าเราจะปาไปทางไหนใช่ไหม Thresh มันจะหันหน้าไปทางนั้นก่อนค่อยปา และนี่ก็คือ Thresh นะครับ ถ้าใครอยากเล่นก็ไปซื้อกันได้นะ และนี่ก็คือ Thresh นะครับ ก็ไปเล่นกันได้นะครับ ถ้าใครเป็นสาย support ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ดีเลย เพราะว่า เป็นตัวทำจังหวะในการเปิด fight อะไรได้สุดยอดเลยนะ แล้วครับ และนี่ก็คือ Thresh นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า สวัสดีครับ